แต่ต่อมาเราคิดว่าเมื่อเราทำความเข้าใจกับราชการที่ส่วนภูมิภาคในจังหวัดทราบแล้วนี้พวกเรามากันหลายคนด้วยกันจากพวกเราทีมเรานี่มีอยู่30 คนนะครับแล้วก็หมุนเวียนทุกจังหวัด มาจังหวัดต้องเลยนะครับท่านไม่ทราบเพราะท่านรักพะเยามากๆเลยนะครับท่านก็สนใจมาพะเยาเวลานะครับจากนี้ไปรู้จักท่านนายกแล้วเดี๋ยวคุณจะมาบ่อยๆขึ้น นะครับนี่คนหนึ่ง ท่านพิชาติโพธิท่านรับ อยู่ที่จังหวัดก็สนใจที่มาดูแลเรื่องต่างพวกเรานะครับท่านต่อไปคือท่านจิรชัยมูลทองโรยครับที่กรุณาเตรียมการมาเยอะแยะเลยดูจากวาระประชุมโอ้เยอะทีเดียวเลยนะครับท่านพูดตามสบายไม่ต้องกังวลอะไรมากอยากจะเล่าอะไรพวกเราฟัง
พื้นที่ป่าไม้สปกใช้ผิดประเภท นะครับสำหรับที่ประเภทอื่นก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ นะครับ
ท่านอยู่ซ้ายมือนะครับเดี๋ยวกราบเรียนเชิญคณะนะครับทางซ้ายมือ
ขออนุญาต ก่อนที่ท่านจะได้เยี่ยมชม ขั้นตอนวิธีปฏิบัติให้แก่พี่น้องทุกท่านของตำบลแม่การวมถึงทางคณะท่านสวได้รับทราบ
เชื้อเห็ดก็จะซึมเข้าสู่รากไม้ต่อไปก็จะฝังอยู่ในรากไม้นี้ตลอดไปแล้วนะครับ เนี่ยครับแค่ง่ายๆครับดีเขาจะได้เห็ด ได้กินเลยนะครับและเหมือนกับเป็นรายได้เป็นเหมือนกับได้ครับถ้าปลูกในบ้านเราจะขึ้นในบ้านครับถ้าปลูกในสวนจะขึ้นในสวนปลูกในเป็นเสื้อของรากไม้ครับเวลาหน้าแล้งหน้าอะไรมันจะเกิดเมือก ไปดูดพวกหินพวกดินพวกทราย เห็ดที่ต้นไม้เพราะรากไม้กลุ่มเหล่านี้มันจะดูดสารอาหารขึ้นมาพวกฟอสฟอรัสพวกอะไรรากไม้ไม่สามารถย่อยได้ แต่เชื้อราพวกนี้จะไปย่อยสลายกลุ่มจุลินทรีย์นั้นให้ต้นนี้ครับถ้าอยู่ในระบบนิเวศแบบนี้ครับปีต่อปีเลยครับเพราะมันจะมีเชื้อราดูเดิมๆแต่ถ้าเป็นปลูกแบบไร่มันสำปะหลังเนี่ยเริ่มใหม่ๆต้นที่บาดแผล ถ้าเราไม่สร้างบาดแผลรดน้ำไปเหมือนกับแค่ให้ปุ๋ยกับน้ำอย่างเดียว เคล็ดลับก็คือการทำให้รากไม้มันถลอกเมื่อมันมีบาดแผลแล้วมันจะสมานแผลด้วยการดึงเชื้อรากลุ่มเหล่านี้เข้าไปเคลือบ และเชื้อราก็จะฝังอยู่ในรากไม้พอแล้วครับ เนี่ยครับเห็ดไหนกินได้เป็นที่นิยมของท้องถิ่นนั้น เมื่อได้ต้นพันธุ์เสร็จแล้วปุ๊บก็มาขยายพันธุ์ตามที่สอนลงไป1 กิโลเนี่ยสามารถขยายต้นเหียงต้นตึงเหล่านี้จะกลายเป็นต้นเห็ดนะครับแล้วมันจะแพร่เห็ดเนี่ยลงไปเรื่อยๆนะครับ ครับเห็ดมันจะออกตามแนวรากไม้ เนี่ยครับเราสามารถที่จะใส่ต้นเล็กๆนะครับเพราะต้นเล็กๆรากเขากำลังจะเจริญเติบโตจะกำลังจะขยาย
ไอ้เรื่องของหมอกควันเนี่ยมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจถึงปีละ 2.6 ล้านล้านนะบาท ซึ่งจำนวนเยอะอยู่ ฉะนั้นสวให้ความสนใจ เพราะเรื่องเหล่านี้เนี่ยกระทบต่อความสุขและก็สุขภาพของประชาชนนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ฉะนั้น เรารู้ดีว่า หมอกควันที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากไอ้พืชเชิงเดี่ยวฉะนั้นเราก็ต้องพยายามหาไอ้พืชอื่นมาทดแทนให้ นะไอ้พืชทดแทนให้ก็คือเนี่ย ไอ้เห็ดเนี่ยนะฮะนี่ส่วนหนึ่งแล้วเราก็ พยายามจะหากาแฟด้วยนะฮะเพื่อที่ให้นอกจากที่ไม่ให้ปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ยเราก็ต้องหาพืชอื่นให้ทดแทนพืชเชิงเดี่ยวที่เราทำอยู่ที่ขณะนี้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ข้อมูลบอกว่าไร่หนึ่งต่อปีเนี่ยประมาณ 3,000 กว่าบาทที่เหลือนะฮะแต่ว่าที่เห็ดที่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเนี่ยนะดร.สุมิตรเนี่ยพูดบอกว่าถ้าปลูกเห็ดเนี่ย ได้ปีหนึ่งเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 10,000 บาท นะต่อไร่ต่อปีถึง1 ถึง 50,000 นะฮะและขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ให้ข้อคิดว่า ถ้ารอ1 ปีถึงจะได้เห็ดเนี่ยบางทีเนี่ยชาวบ้านเนี่ยรอไม่ไหวฉะนั้นไปหาดูเห็ดที่สามารถเนี่ยทำรายได้ได้เร็วขึ้นนะฮะนั่นประการที่1ประการที่2ก็คือว่าเอาเถอะถ้าจะปลูกข้าวโพดปลูกไปแต่ว่าไอ้ส่วนที่แบ่งพื้นที่เอาไว้ปลูกเห็ดด้วยนะแต่ข้าวโพดนั้นไม่ต้องเผาเพราะถ้าเผาเนี่ยเชื้อเห็ดตายนะถ้า3 เดือนแรกก็โอเคได้ตังค์จากไอ้ข้าวโพดไปนะเสร็จแล้วเนี่ยก็รออีกนิดนึงนะก็จะได้จากเห็ดด้วยนะจากเห็ดและเห็ดเนี่ยมี การศึกษาว่าถ้ารักษาดีๆเนี่ยเชื้อเห็ดอยู่ถึง20 ปี นะแล้วถ้าสมมุติว่าเห็ดมีรายได้เนี่ยปีแรกปีที่2ปีที่3ถ้าเราปลูกกาแฟเสริมเข้าไปนะปีที่3ถึงปีที่5เราก็จะได้กาแฟนะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยก็ที่เป็นแนวคิดในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถ้าจะเกิดขึ้นได้จริงเนี่ยก็จะต้องอาศัยจังหวัดนะอาศัยภาคเอกชนแล้วก็อาศัยประชาชนด้วยต้องทำความเข้าใจนะครับอันนี้ก็เป็นภาระหนึ่งไอ้ภารกิจด้านหนึ่งนะของสวที่จะลงไปช่วยแก้ปัญหาของประชาชน